เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราใช้ bitcoin เนี่ยเออบางทีต้องรอ confirm ตั้งหลายครั้งกว่าจะแบบว่ามั่นใจได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลไกสำคัญเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ที่เรียกว่าการจัดระเบียบ chain หรือ chain reorganization จากข้อมูลที่เราเตรียมมานี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เป็นกลไกที่เอ่อจริง ๆ แล้วสำคัญมากนะคะ มันคือหัวใจเลยที่ทำให้เครือข่าย bitcoin ที่มันกระจายศูนย์เนี่ยสามารถตกลงกันได้ว่าเออประวัติธุรกรรมชุดไหนคือชุดที่ถูกต้องจริง ๆ แม้ว่าบางทีมันอาจจะดูเหมือน เอ๊ะ สร้างความไม่แน่นอนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันทำงานยังไง และทำไมมันถึงจำเป็น
ครับ เริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลยครับไอการจัดระเบียบ chain หรือ reorg ที่เราเรียกกันสั้นๆเนี่ยครับมันคืออะไรกันแน่ครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ คือเมื่อโหนด bitcoin ของเราเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลบัญชีทั้งหมดไว้เนอะกำลังตามสายโซ่บล็อกสายหนึ่งอยู่ แล้วจู่ๆค่ะ มันก็ไปเจอเอ่อสายโซ่อีกสายที่ยาวกว่าโผล่ขึ้นมา มันก็จะตัดสินใจเอ่อทิ้งสายโซ่เดิมที่มันสั้นกว่า แล้วก็หันไปยอมรับสายโซ่ใหม่ที่ยาวกว่าแทนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าต้องเลือกทางที่มันแบบว่าดูน่าเชื่อถือกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วคำว่ายาวกว่านี่มันวัดจากอะไรครับ แค่จำนวนบล็อกเยอะกว่าหรือว่ามีอย่างอื่นอีกครับ
ค่ะคำว่ายาวกว่านี่เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ คือทางเทคนิคจริง ๆ แล้วเนี่ยโหนดไม่ได้เลือกแค่สายโซ่ที่มีจำนวนบล็อกเยอะที่สุดเสมอไปนะคะ แต่จะเลือกสายโซ่ที่ต้องใช้งานหรือว่า proof of work นะคะ พลังประมวลผลสะสมในการสร้างมากที่สุด ซึ่งโดยปกติเอ่อส่วนใหญ่มันก็จะสอดคล้องกับสายโซ่ที่มีบล็อกเยอะกว่านั่นแหละค่ะ ส่วนการทิ้งสายโซ่เก่าเนี่ยบล็อกในนั้นเราก็จะเรียกว่า stale blocks ค่ะ
Stale blocks บล็อกเก่าบล็อกที่ถูกทิ้งไป
ใช่ค่ะ บล็อกที่ถูกทิ้งไปแล้วการหันไปใช้สายโซ่ใหม่ที่ยาวกว่า ก็คือกระบวนการ reorg นี่เองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนการโหวตโดยใช้พลังงานมาวัดกัน แล้วทีนี้อะไรเป็นสาเหตุให้มันเกิดสถานการณ์ที่ต้องมาเลือกระหว่างสองสายโซ่แบบนี้ขึ้นมาล่ะครับ
สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ ก็คือความล่าช้าในการกระจายข้อมูลในเครือข่ายค่ะเออลองนึกภาพตามนะคะว่ามีนักขุด สอง คน สมมติว่าเขาขุดเจอบล็อกใหม่ได้ในเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันมากๆ เลยแทบจะพร้อมกัน
อ๋อ นึกภาพออกเลยครับ เหมือนแก้โจทย์เลขเสร็จพร้อมกันเป๊ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้บล็อก A เนี่ยมันอาจจะกระจายไปถึงโหนดกลุ่มหนึ่งก่อน ส่วนบล็อก B ก็อาจจะไปถึงโหนดอีกกลุ่มหนึ่งก่อนทำให้ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะเครือข่ายมันเหมือนจะมีความเห็นเอ่อแตกเป็น สอง ทางว่าบล็อกไหนควรจะอยู่บนสุด
ๆอ๋อครับครับ
มันคล้ายๆ กับเราส่งจดหมาย สอง ฉบับจากคนละที่ในวันเดียวกันเลยค่ะ สุดท้ายใครจะถึงก่อนก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางเนาะ มันก็เลยเกิดความไม่แน่ใจชั่วขณะ ปัญหานี้จะคลี่คลายก็ต่อเมื่อมีบล็อกถัดไปถูกขุดเจอค่ะ แล้วบล็อกใหม่เนี่ยมันไปต่อท้ายบล็อก A หรือ B ทำให้สายโซ่หนึ่งมีงานสะสมมากกว่าอีกสายโซ่อย่างชัดเจน ทีนี้โหนดที่เคยตามสายโซ่ที่สั้นกว่า ก็จะทำการ reorg ค่ะ เปลี่ยนมาตามสายโซ่ที่ชนะไป
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเออปกติที่เกิดขึ้นได้ในระบบกระจายศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วพวกบล็อกกับธุรกรรมในสายโซ่เก่าล่ะครับไอ้ stale blocks ที่ว่านะครับ มันหายไปไหนหรอครับ
บล็อกเหล่านั้นนะคะจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หลักของ bitcoin เลยค่ะ ธุรกรรมที่อยู่ข้างในก็เหมือนกัน คือถ้าเราพยายามเอาเหรียญจากธุรกรรมใน stale block ไปใช้เนี่ย เครือข่ายก็จะปฏิเสธค่ะ
เอางี้ก็แสดงว่าธุรกรรมในนั้นก็อาจจะหายไปเลยสิครับ
อื ส่วนใหญ่แล้วไม่หายค่ะ ธุรกรรมที่ถูกต้องส่วนมากนะคะ มักจะถูกรวมอยู่ในบล็อกคู่แข่งที่ชนะไปด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าธุรกรรมไหนแบบว่าโชคไม่ดีจริง ๆ ไม่ได้อยู่ในบล็อกที่ชนะ มันก็จะถูกส่งกลับไปที่ mempool
Mempool ที่พักรอธุรกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บริเวณพักรอของธุรกรรมเพื่อรอให้นักขุดหยิบไปใส่ในบล็อกใหม่ในอนาคต แต่ก็คือก็ไม่มีอะไรรับประกันนะคะ ว่าจะได้กลับเข้าไปเสมอไป เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมเราควรรอหลาย ๆ confirm อย่างน้อย ๆ ก็ สอง บล็อก หรือตามคำแนะนำทั่ว ๆ ไปก็คือ หก บล็อกไปเลย เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ การรอหลาย confirm นี่เอง
ใช่ค่ะ การรอหลาย ๆ บล็อกแบบนี้มันก็เชื่อมโยงกับหลักการที่เรียกว่าความสมบูรณ์แบบน่าจะเป็นหรือ probabilistic finality นะคะ คือยิ่งบล็อกมันฝังลึกลงไปใน chain มากเท่าไหร่ โอกาสที่มันจะถูกยกเลิกผ่าน reorg ก็น้อยลงเรื่อย ๆ จนแบบเข้าใกล้ศูนย์เลย
ต่างจากระบบการเงินเดิมๆที่เรารู้สึกว่ามันแน่นอนทันทีเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งความแน่นอนนั้นมันก็มาจากการควบคุมของตัวกลาง แต่ bitcoin มันไม่มีตัวกลางไงคะ
แค่เรื่องธรรมชาติของเครือข่าย แต่ว่ามันมีกรณีที่มันน่ากังวลกว่านั้นไหมครับ แบบว่าเกิดจากความตั้งใจร้ายอะไรแบบนี้
มีค่ะ เราอาจจะแบ่ง reorg ได้เป็น สอง แบบหลักๆ นะคะ คือแบบธรรมชาติที่เกิดจากความล่าช้าของเครือข่ายอย่างที่เราคุยกันไป ซึ่งแบบนี้มักจะกระทบแค่บล็อกบนสุดไม่กี่บล็อก อาจจะ หนึ่งถึงสอง บล็อกไม่ได้น่ากังวลมากนัก กับแบบที่ สอง คือแบบมีเจตนาร้ายค่ะ ที่เรามักจะได้ยินกันทางทฤษฎีก็คือการโจมตี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack ที่คนร้ายมีพลังขุดมากกว่าครึ่ง
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีพลังพอที่จะสร้างสายโซ่ปลอมที่ยาวกว่า คือมีงานมากกว่า เพื่อที่จะมายกเลิกธุรกรรมที่ตัวเองเคยทำไปแล้วได้
แล้วความเสี่ยงหลักๆ ของแบบที่ สอง นี่คืออะไรครับ ดูน่ากลัว
ที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็คือการ double spending ค่ะ หรือการใช้จ่ายเหรียญซ้ำซ้อน คือคนร้ายอาจจะจ่าย bitcoin ให้ร้านค้า รอร้านส่งของให้ แล้วเขาก็ปล่อยสายโซ่ปลอมที่เขาแอบขุดไว้นะคะ ซึ่งในสายโซ่นั้นมันไม่มีธุรกรรมการจ่ายเงินนั้นอยู่ พอสายโซ่ปลอมมันยาวกว่า มันก็จะกลายเป็นสายโซ่หลักทำให้ธุรกรรมเดิมถูกยกเลิกไป คนร้ายก็ได้ทั้งของแล้วก็ได้ bitcoin คืนไปใช้ที่อื่นได้อีก
โห อันนี้ร้ายแรงจริงครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การ reorg ลึกๆเนี่ยถึงแม้จะเกิดยากมากๆนะคะ แต่มันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือ แล้วก็การยืนยันธุรกรรมโดยรวมมันช้าลงได้ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วการ reorg ตามธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนครับ ฟังดูเหมือนจะน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
จริง ๆ แล้วไม่บ่อยอย่างที่คิดนะคะ จากข้อมูลที่มีการรวบรวมมาเนี่ย การ reorg ตามธรรมชาติที่กระทบมากกว่า หนึ่ง บล็อกจริง ๆ เนี่ยค่อนข้างหายากค่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดแค่ระดับบล็อกเดียว แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นเฉลี่ยประมาณเอ่อทุก ๆ สอง เดือนครั้งได้ใน node หนึ่งๆที่รันต่อเนื่องนะคะ
อ๋อ ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใช้ทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ ก็คืออดทนรอ confirm นั่นแหละค่ะ ยิ่งรอหลาย confirm อย่างที่บอกหก confirm ขึ้นไป ความเสี่ยงมันก็จะยิ่งน้อยลงแบบมาก ๆ เลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ไอ้เจ้า chain reorganization เนี่ย มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดอะไร แต่มันเป็นเหมือนกลไกที่ออกแบบมา เพื่อให้เครือข่าย bitcoin มันทำงานได้จริง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยควบคุมดูแลศูนย์กลาง แม้ต้องแลกมากับความไม่แน่นอนนิดหน่อยในช่วงแรก ๆ กับความจำเป็นที่ต้องรอ confirm
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติของระบบกระจายศูนย์ที่ใช้ proof of work ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจมัน แล้วก็รู้ว่าการรอ confirm เนี่ยคือวิธีป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดที่เราทำได้ค่ะ
ครับผมก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับเรื่อง chain reorganization ทีนี้คำถามทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ในโลกที่ความแน่นอนของธุรกรรมใน bitcoin มันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นที่ค่อย ๆ เพิ่มขึ้นตามเวลาเนี่ย มันท้าทายความเข้าใจเดิม ๆ ของเราเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของข้อมูลทางการเงินยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับระบบการเงินดั้งเดิมที่ให้ความรู้สึกว่าแน่นอนทันที แต่ก็ต้องพึ่งพิงตัวกลางอยู่ดี อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเอาไปขบคิดกันต่อได้นะครับ